วันนี้ผมมี City ลูกค้ามาตีเทิร์นนะครับ เป็นปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดห้า SV สีเทานะครับ มาดูกันว่าสภาพเป็นไงบ้างครับมา เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ change เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกครับผม สีเทานะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า มาดูห้องเครื่องกันว่าเป็นไงบ้าง ห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย สตาร์ทอยู่นะครับ เดินเรียบเช่นเคยครับ สภาพห้องเครื่องก็สวยงามมากเลยนะครับมันไม่ขยับเลยครับ ฝาแท้ฝาเดิมครับ เครื่องอยู่ครบ เครื่องเดินเรียบครับซอกเซิร์ฟแก้มเดิมหมดนะครับ อ่า ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสี่ นะครับ ทั้งสี่เส้นเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวกระตุกมองข้างนะครับ มี keyless ทั้งสองฝั่ง พร้อมที่จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว SV นะครับรุ่นย่อยตัวนี้ครับ จะมาพร้อมเบาะหนังสีดำครับ บุ๊กสวิตอยู่ครบนะครับกุญแจสองดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวลูกค้ามาให้นะครับ อ่า เกียร์ออโต้ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ หน้าจอตัวนี้จะได้เป็น เจ็ด นิ้วนะครับ แอร์ดิจิตอลครับ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น multifunction สองฝั่งเลยนะครับ พร้อม paddle shift นะครับ ตัวนี้ตัว SV ตัวท็อปสุดเท่านั้นถึงจะมีนะครับ ไมล์อยู่ที่ แสนเอ็ดนะครับ ตัวนี้ ภาพนี้เลยนะครับคอนโซลสวยสะอาด ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยครับ ดูด้านท้ายกันต่อครับ เป็นสีเทานะครับผม ท้าย มีกล้องหลังนะครับ หัวนงหัวน็อตสวยเช่นเคยครับ ดูลมชิลเลอร์สวยครับ อาร์ตเอิร์ธอยู่เต็มเลย ดูหลุมอะไหล่กันครับว่าเป็นไง หลุมอะไหล่นะครับ มาพร้อมยางอะไหล่จะไม่แตะพื้นนะครับ ผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ ครับ ที่จับจะเป็นโครเมียมครับ keyless ก็มีฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบหก สีเทาคันนี้นะครับ เราจะขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาชมมาลองมาขับมาจัดดูได้ที่ลงเอยออโต้คาร์เมืองขอนแก่นสี่แยกปราสาทครับแล้วเจอกัน